ความสัมพันธ์ของหน่วยการชั่ง และการเปรียบเทียบน้ำหนัก
สวัสดีจ้าหนูหนูเห็นเครื่องชั่งสองแขนอันนี้กันไหมเอ่ยวันนี้เราจะมาสนุกสนานกับเจ้าของเครื่องชั่งสองแขนนี้กันถ้าพร้อมแล้วตามอาแปะมาเลยเด็กๆ เมื่อครั้งที่แล้วเรารู้จักหน่วยการชั่งน้ำหนักกันไปแล้วคือขีดกรัม และกิโลกรัมยังจำกันได้ไหมจ้าหนูหนู หน่วยการชั่งน้ำหนักเหล่านี้มีความสัมพันธ์กันเด็กๆดูนี่นะจ๊ะ อาแปะชั่งน้ำหนักของน้ำตาลถุงนี้บนตาชั่งสปริงผลการชั่งออกมาเท่าไหร่ใครตอบอาแปะได้บ้างเอ่ย เมื่อครั้งที่แล้วเรารู้จักหน่วยการชั่งน้ำหนักกันไปแล้วคือขีดกรัม และกิโลกรัมยังจำกันได้ไหมจ้าหนูหนู หน่วยการชั่งน้ำหนักเหล่านี้มีความสัมพันธ์กันเด็กๆดูนี่นะจ๊ะ อาแปะชั่งน้ำหนักของน้ำตาลถุงนี้บนตาชั่งสปริงผลการชั่งออกมาเท่าไหร่ใครตอบอาแปะได้บ้างเอ่ย
1 กิโลกรัมค่ะ 1,000 กรัมค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ 10 ขีดต่างหากล่ะ
เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยจ้าตอบถูกกันทุกคนไม่ว่าจะ1กิโลกรัม 1,000 กรัมหรือ10ขีดก็เป็นคำตอบที่ถูกด้วยกันทั้งหมดจ้าเพราะหน่วยการชั่งน้ำหนักแต่ละหน่วยนั้นมีความสัมพันธ์กันจ้ะโดยน้ำหนัก1กิโลกรัมจะเท่ากับน้ำหนัก10ขีดและจะเท่ากับน้ำหนัก 1,000 กรัมด้วย นั่นเป็นเพราะว่าน้ำหนัก1ขีดนั้นเท่ากับน้ำหนัก100กรัมจ้า เมื่อน้ำหนัก10ขีดเท่ากับน้ำหนัก1กิโลกรัมดังนั้นน้ำหนัก1กิโลกรัมจึงเท่ากับน้ำหนัก 1,000 กรัมด้วยจ้า
นี่คือความสัมพันธ์ของหน่วยการชั่งค่ะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมค่ะ
ถูกต้องแล้วจ้ะพลอย
อาแปะนำเครื่องชั่งสองแขนมาทำอะไรเหรอคะ
สงสัยกันละสิเด็กๆ จับตามองถุงน้ำตาลกับถุงข้าวสารบนเครื่องชั่งสองแขนนี้ดูให้ดีนะจ๊ะ
เครื่องชั่งเอนไปทางถุงข้าวสารมากกว่าถุงน้ำตาลมากเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะ นั่นเป็นเพราะว่าข้าวสารมีน้ำหนักมากกว่าน้ำตาลไงจ๊ะ เราลองนำของสองสิ่งนี้ไปชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งสปริงกันดูดีกว่านะ
น้ำตาลหนัก1กิโลกรัม4ขีด ข้าวสารหนัก1กิโลกรัม8ขีดข้าวสารหนักกว่าน้ำตาลจริงๆด้วย
ต่อไปอาแปะจะลองเอาถุงน้ำมันพืชกับถุงแป้งมาชั่งบนตาชั่งสองแขนดูบ้าง เพลินลองดูดีๆนะจ๊ะ
เครื่องชั่งเอนไปทางน้ำมันพืชมากกว่าแป้งเล็กน้อยค่ะ
แสดงว่าของสองสิ่งนี้มีน้ำหนักต่างกันไม่มาก เราไปชั่งตาชั่งสปริงกันดีกว่าหนูเพลิน
น้ำมันพืชหนัก1กิโลกรัม6ขีดแป้งหนัก1กิโลกรัม5ขีด
คราวนี้เราลองเปลี่ยนผงชูรสกับน้ำตาลปี๊บหนูเพลินลองดูนะว่าอะไรหนักกว่ากัน
เครื่องชั่งเอนไปทางน้ำตาลปี๊บมากกว่าผงชูรสค่ะ แสดงว่าน้ำตาลปี๊บหนักกว่าผงชูรสใช่ไหมคะ
ถ้าเพลินอยากรู้ก็ลองเอามาชั่งที่เครื่องชั่งสปริงเลยจ้า
ผงชูรสหนัก5ขีดน้ำตาลปี๊บหนัก1กิโลกรัม น้ำตาลปี๊บหนักกว่าผงชูรสจริงๆด้วย เพลินตอบถูก
ใช่แล้วจ้าการเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่งที่เราเห็นกันไปนั้นเรียกว่าการเปรียบเทียบน้ำหนักจ้าซึ่งในการเปรียบเทียบน้ำหนักในสถานการณ์จริงเราอาจจะได้ค่าน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่งที่มีหน่วยต่างกันเช่นขีด กับกรัมขีดกับกิโลกรัม หรือกรัมกับกิโลกรัมก็ได้นะจ๊ะ ดังนั้นเราจึงต้องมีความแม่นยำในเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยการชั่งที่เราพูดถึงกันไปก่อนหน้านี้นะจ๊ะ นอกจากนี้การเปรียบเทียบน้ำหนักที่อยู่ในหน่วยเดียวกันหรือต่างหน่วยกันเป็นการบอกความมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากันของน้ำหนักจ้าเอาล่ะเด็กๆลองมาเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของเหล่านี้กับอาแปะหน่อยสิจ้า
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
แป้งถุงนี้หนัก1 กิโลกรัม2 ขีด เอ แล้วข้าวสารถุงข้างๆนั่นน่ะหนักเท่าไหร่กันนะ
พัดลองยกถุงข้าวสารแล้วคาดคะเนน้ำหนักดูสิจ๊ะ เปรียบเทียบกับน้ำหนักของถุงแป้งที่พัดรู้อยู่แล้ว
พัดว่าข้าวสารถุงนี้น่าจะหนักกว่าแป้ง1 กิโลกรัม2 ขีด ถ้าอย่างนั้นผมขอคาดคะเนว่าข้าวสารถุงข้างๆน่าจะมีน้ำหนักคือ1 กิโลกรัม8 ขีดครับ
เอาล่ะ เราลองมาชั่งน้ำหนักของถุงข้าวสารเพื่อหาน้ำหนักที่แท้จริงกันดูดีกว่า
2 กิโลกรัม น่าเสียดายจัง คาดคะเนผิดไปนิดเดียวเองครับ
เก่งมากจ้ะพัด คาดคะเนน้ำหนักได้ใกล้เคียงมาก คลาดเคลื่อนไปเพียงแค่2 ขีดเท่านั้นเองจ้า เก่งมากเลยนะ
คราวนี้มาเปรียบเทียบน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บดีกว่า หาน้ำหนักของน้ำตาลทรายจากการชั่งเครื่องชั่งสปริงก่อนดีกว่า น้ำตาลทรายหนัก5 ขีด ลองยกเปรียบเทียบดูแล้วเหมือนจะหนักเท่ากันเลย แสดงว่าน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บหนักเท่ากันใช่ไหมครับอาแปะ
พัดลองชั่งเครื่องสปริงเพื่อหาคำตอบดูเซ
5 ขีดเท่ากันจริงๆด้วยครับอาแปะ
เก่งมากพัด น้ำปลาขวดนี้หนัก7 ขีด พัดลองทายซิว่าซีอิ๊วขาวขวดนี้หนักเท่าไหร่
ได้เลยครับ ลองยกดูแล้ว รู้สึกว่าซีอิ๊วขาวหนักกว่า ผมขอทายว่าซีอิ๊วขาวหนัก9 ขีดครับ
เอาละถ้าอย่างนั้นพัดก็เอาซีอิ๊วขาวไปชั่งเครื่องชั่งสปริงเพื่อหาคำตอบเลยจ้า
ซีอิ๊วขาวหนัก1 กิโลกรัมครับ ทายผิดไป1 ขีดเอง
เก่งมากจ้ะพัด เด็กๆลองกลับไปฝึกคาดคะเนน้ำหนักของสิ่งของกันดูบ้างนะครับ วิธีการง่ายๆเลย คือการพยายามจดจำน้ำหนักในระดับต่างๆ เป็นข้อมูลสำหรับการคาดคะเนน้ำหนักที่เราไม่ทราบนะจ๊ะ ลองฝึกคาดคะเนน้ำหนักและชั่งน้ำหนักของสิ่งของที่เราคาดคะเนดู แล้วจะรู้ว่าเราคาดคะเนน้ำหนักได้เก่งขึ้นมากแค่ไหน
น่าสนุกจังเลยครับอาแปะ
เอาล่ะ ตอนนี้หมดเวลาของความสนุกสนานจากเรื่องการชั่งแล้วล่ะ อาแปะต้องไปทำมาค้าขายแล้วแหละนะ แล้วมาเรียนรู้เรื่องสนุกสนุกของการชั่งกันใหม่นะเด็กๆ สวัสดีจ้า